สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ แนวทางดาวโจนส์เรานะครับเมื่อคืนวันที่26นะครับทุกท่านก็หลุดไปนะครับทุกท่านเนาะ ก็ต้องขอโทษ ทุกท่านด้วยนะครับ แนวทางดาวโจนส์คืน นี่ที่ไหนทุกท่านวันนี้วันที่27นะครับทุกท่าน แนวทางดาวโจนส์ของผมก็ช่วงนี้ก็ มีเข้ามีหลุดนะครับทุกท่านนะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ดูเป็นแนวทางนะทุกท่านนะ เลขเด่นนะครับทุกท่าน เลขเด่นผมให้8และก็3นะครับทุกท่าน ตัว เจาะนะครับทุกท่านนะผมให้8 9นะครับทุกท่าน86นะครับทุกท่าน80นะครับ81นะครับ และ87นะครับทุกท่าน เอาท่าน39นะครับทุกท่าน36นะครับ30นะครับ31นะครับ และ37นะครับทุกท่าน เลขเด่นนะครับวันนี้ งดฟันนะครับทุกท่านเนาะ ทุกท่านชอบตัวไหนก็ ลองเลือกเอาดูครับท่านเนาะ ลองเลือกดูนะ8กับ3นะครับ ผมจะฟันให้เฉพาะ2ตัวนะครับทุกท่าน2ตัวนะครับผมฟันให้89นะครับ80นะครับ และ81นะครับท่าน39นะครับ36นะครับ และ31นะครับทุกท่าน แล้วก็เลข3ตัวนะครับทุกท่านนะผมให้ไว้เป็น6ชุดนะครับ เราจะได้มีโอกาส แตกบ่อยๆนะครับทุกท่านนะตามเลขฟันนะครับทุกท่านนะ5 5 589ครับทุกท่าน589นะครับ580นะครับ581นะครับ539นะครับ536นะครับ และ531นะครับทุกท่าน ผมก็ขออวยพรนะครับให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับถูกหวยรวยๆนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ